สวัสดีครับ พบกับรายการบอลชาแนลนะครับ วันนี้ เอ้ยคลิปนี้นะครับ จะมาสอนสร้างบ้านเห็ดนะครับ นี่สิ่งของที่ใช้ก็มีนี่นะครับ นี่ที่อยู่ข้างล่างนี่อันดับแรกแค่เอาอันนี้มานะครับ ต่อขึ้นมาอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้ สามบล็อกนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะครับ เฉียงอย่างนี้ สามบล็อกเหมือนกัน แล้วก็อย่างนี้เหมือนเดิม ต่อมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อยาวมาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ทรงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ทุบอันนี้สองอัน วาง <coughs> วางท็อตนะครับ แล้วก็ <coughs> วางประตู ไปวางผิดครับ เดี๋ยวก่อนจะวางประตูให้ปูพื้นก่อนนะครับ <coughs> ปูพื้นก็ใช้อันนี้ วางไป <coughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไอเพราะว่าไม่ค่อยสบายช่วงนี้ นี่เสร็จแล้วก็วางประตูไปนะครับ แล้วก็มาทุบตรงนี้นะครับ ทุบออกให้หมด แค่ช่องเดียวนะครับ ทุกแถบ แล้วก็วางไม้ไป วางไม้ไป แล้วก็วางไม้ไป พอเสร็จแล้วก็เข้าต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งในบ้านนะครับ ให้ทุบตรงนี้สองอัน แล้วก็ทุบตรงนี้ แล้วก็วางนี้นะครับ แล้วก็ใส่ที่นอนไป ถ้าใครว่ามันดูมืดๆก็ปักท็อตมาก็ได้นี่สองอัน แล้วอันนี้ก็วางกล่องหนังสือ แล้วก็หีบนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ข้างในก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ บ้านเห็ด นี่นะครับ บางคนถามทำไมผมต้องสร้างบ้านเห็ดอย่างนี้ทำไมไม่กดเห็ดวางแล้วก็ใช้ที่ปรุงให้มันโต เพราะว่ามันจะไม่ได้รายละเอียดเยอะขนาดนี้ครับ บางครั้งมันมาแล้วมันก็จะผิดพลาด มันจะได้เป็นอันเตี้ยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ